สวัสดีค่ะ พบกับป้าเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าเจนจะมาทำเสื้อแขนรักแลนค่ะ ก็จะพาตัดด้วยวิธีง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆค่ะ เพื่อนๆ ก็คือเราจะทำแบ่งชิ้นงานของเราออกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนของตัวเสื้อค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือส่วนแขนนะคะ อันนี้ ป้าเจนวาดแพทเทิร์นแบบขนาดย่อไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะงงตอนที่ป้าเจนพาตัดนะคะ ก็สามารถที่จะดูทบทวนได้จากแพทเทิร์นขนาดย่อนี้นะคะ นี่ค่ะ นี้เราก็จะตัดผ้าออกเป็นสองส่วน อันนี้ก็คือส่วนของตัวเสื้อนะคะ ส่วนของตัวเสื้อนี้ก็จะมีสองชิ้นค่ะ ความยาว อันนี้ก็คือด้านความยาวนะคะ ความยาวนี้ก็70เซนติเมตรค่ะ ส่วนความกว้างของเสื้อตัวเสื้อนี้ก็จะ ประมาณ60เซนติเมตรนะคะ ค่ะจะเป็นสองส่วนสองชิ้นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะทบผ้า ตัดเป็นตัวเสื้อเลยค่ะ ตรงฝั่งนี้จะเป็นสันทบนะคะ พอเราพับผ้า สันทบเข้ามาอย่างนี้แล้วนะคะอันนี้จะเป็นฝั่งสันทบนะคะ ผ้านี้จะเป็นผ้าเรยอนนะคะ เนื้อผ้าจะนิ่มค่อนข้างจะตัดยากป้าเจนก็เลยจะกัดเข็มหมุดไว้ค่ะ ผ้าเรยอนนี้จะมีขนาดหน้ากว้าง56นิ้วนะคะ เสื้อตัวนี้ของเราจะใช้ผ้าประมาณ1เมตรกับอีก30เซนค่ะเพราะว่าเป็นผ้าหน้ากว้าง ค่ะเราวางผ้าเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตัดเลยนะคะ ตรงฝั่งนี้จะเป็นฝั่งคอเสื้อนะคะ เราจะวัดลงมา20เซนติเมตรค่ะ ถ้าเพื่อนๆงงก็ดูตามแพทเทิร์นขนาดย่อของเราได้นะคะ วัดลงมา20เซนติเมตร อากาศร้อน อันนี้ งานนี้ป้าเจนจะบวกเผื่อเย็บไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะวางผ้าพอดีเผื่อเย็บเรียบร้อยแล้ว งานเราตัดเสร็จจะได้รอบตัวประมาณ 42-43 นิ้วนะคะ วัดเข้ามาจากริมรักแร้นะคะ เข้ามา8เซนค่ะ วัดเข้ามา8เซนนะคะ แล้วทีนี้ด้าน คอตรงนี้เราจะวัดลงมา5เซนค่ะ ทีนี้เราก็จะโค้ง คอ มีโค้งคอนะคะ ตรงนี้ก็จะโค้งไปเป็นแขนนะคะ แขนรักแหลนของเราจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นก็ไม่ค่อยจะนั่น นี่ค่ะ จะเฉียงมาอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนแขนนะคะ ส่วนแขนจะต่อขึ้นมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะวัดจากชายขึ้นมา2เซนค่ะ ก็จะโค้งเป็น ชายเสื้อนะคะ ก็จะโค้งเล็กน้อย ช่วงนี้เราก็จะตัดโค้งลงมา เป็นช่วงเอวนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าจะไม่โค้งก็ได้นะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้ตัวใหญ่เวลาเราจะไปทำจีบรูดลักษณะเขาก็จะ ปลายเขาก็จะสวยงามอยู่นะคะ ค่ะ ตัวเสื้อเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตัดแบบง่ายๆค่ะ ป้าเจนพาเพื่อนๆตัดแบบง่ายๆเลยนะคะ
ผ้านี้จะค่อนข้างลุ่ยง่ายค่ะ เพราะว่าเป็นผ้านิ่ม
ค่ะ ตัวเสื้อทีนี้เราจะมาตัดแขนเสื้อกันนะคะ แขนเสื้อนี้ก็จะตัดผ้า2ชิ้นเช่นกันค่ะ ขนาดความกว้าง 56 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็คือฝั่งความกว้างนะคะ 56 เซนติเมตร อันนี้ก็คือฝั่งความยาวของเสื้อค่ะ 40 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะทบ2ชิ้นเข้าหากันเช่นกันกับตัดตัวเสื้อค่ะ นี่ก็คือฝั่งสันทบนะคะ ทีนี้เราก็จะวัดจากริมนี้ลงมา 8 เซนติเมตรเช่นกันนะคะ ทีนี้เราก็จะขีดเส้น ตรงจากตรงนี้มานี้ 8 เซนติเมตรนะคะ เราจะขีดเส้นตรงนี้ลงมาหาตรงเส้นจุดที่เราวัดเข้ามา 8 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะวัดเข้ามา 3 เซนค่ะ นี่ 3 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นโค้ง แขนเสื้อนะคะ โค้งแขนเสื้อที่จะไปรับกับคอเสื้อของเราค่ะ ด้านปลายแขนนี้เราจะวัด ขึ้นไป 3 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เราก็จะ ขีดเส้น ปลายแขนลักษณะอย่างนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบปลายแขนให้กว้างก็สามารถที่จะขึ้นไปได้อีกนะคะ หรือว่าเราจะไม่ต้องตัดออกเราจะเอาทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะคะ ค่ะ แขนเสื้อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ คือแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ป้าเจนพาทำง่ายมากเลยค่ะ แต่ เราตัดออกมาเราก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ เป็นการตัดเสื้อง่ายๆใส่เองค่ะ ถ้าเพื่อนๆงงก็ดูตามแบบ แพทเทิร์นขนาดย่อนะคะ ที่ป้าเจนวางไว้ค่ะ นี้เสื้อเราจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คืออันนี้แขนเสื้อ อันนี้ก็คือตัวเสื้อ เสื้อจะประกอบเข้ากันอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงส่วนนี้เราจะมาเย็บเข้ากัน ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นแขนเสื้อนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นคอเสื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงไหล่เสื้อ เสื้อของเราจะใส่ยางยืดลักษณะจะย่นๆอย่างนี้เข้ามานะคะ นี่ค่ะ ตัดแบบง่ายๆนะคะ ตัดง่ายเย็บง่ายค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ชิ้นแขนชิ้นตัวเสื้อเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมีส่วนประกอบก็คือจะมีเทปกุ้นด้วยนะคะ จะกุ้นคอ พับลงมาเพื่อที่จะใส่ยางยืดนะคะ อันนี้คือป้าเจนขีดเส้นไว้แล้วนะคะ ก็คือจะเป็นผ้าทางเฉลียงนะคะ เพื่อนจะดูว่าจะตัดทางเฉลียงอย่างนี้นะคะความกว้างก็คือ5เซนติเมตรค่ะ เทปกุ้นของเรานี้จะกว้าง5เซนนะคะ เราก็จะตัดยาวๆเผื่อไปก่อนเลยนะคะ เหลือเราก็ค่อยตัดออกค่ะ อันนี้ป้าเจนจะไม่ได้ตัดโชว์นะคะ จะได้เทป คลิปวิดีโอจะได้ไม่ยาวมากค่ะ ก็คือให้เพื่อนๆดูว่าเราจะวาดเส้นเฉียงอย่างนี้แล้วก็ตัดแล้วเราก็จะไปต่อกันเอานะคะ เทป แล้วก็จะมีส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือยางยืดนะคะ ยางยืดนี้ อันนี้ป้าเจนตัดมา70เซนค่ะ ก็ จะใส่ดูก่อนนะคะ ถ้าหากว่ายาวเกินไปหรือคอเสื้อเรากว้างเกินไปเราก็ตัดออกได้นะคะ อันนี้ก็ตัดเผื่อไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เราไปดูวิธีเย็บกันเลยนะคะ เพื่อนๆ เรามาดูวิธีเย็บกันเลยนะคะ อันดับแรกก็จะต่อเทปกุ้นค่ะ พอต่อเทปกุ้นเสร็จแล้วก็จะเย็บริมนะคะ คือพับธรรมดาแล้วก็เย็บริมเล็กๆค่ะ กันลุ่ย ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีจักรโพ้งก็สามารถที่จะโพ้งได้เลยนะคะ แต่อันนี้คือป้าเจนไม่มีจักรโพ้งก็เลยเย็บพับริมเย็บกันลุ่ยนะคะ นี่ค่ะ เทปนี้ตัดเผื่อยาวไปเลยนะคะ เมตรกว่าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บแขนเสื้อนะคะ เราจะพับเย็บปลายแขนเสื้อค่ะ พับเย็บธรรมดาเลยนะคะ พับเย็บปลายแขนเสื้อทั้งสองข้าง พอเราพับปลายแขนเสื้อเสร็จแล้วเราก็จะเย็บชายเสื้อเลยค่ะ อันนี้ก็คือชายเสื้อของเรานะคะ เพราะว่าผ้านี้จะลุ่ยง่ายค่ะ ป้าเจนก็เลยจะพยายามเย็บตรงไหนที่พอเย็บได้ก่อนก็จะเย็บไปเลยนะคะ เพราะว่าผ้าลุ่ยค่ะ พอเราเย็บชายเสื้อเสร็จแล้วนะคะ ชายเสื้อเราก็เย็บแล้ว ปลายแขนเสื้อเราก็เย็บแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบแขนเสื้อกับตัวเสื้อเข้าด้วยกันเลยค่ะ เพื่อนจะเห็นตรงที่เราตัดเฉียงตรงช่วงไหล่ช่วงโค้งแขนนะคะ ปลาย ตรงแขนเสื้อของเราก็จะเป็นลักษณะเดียวกันค่ะ เราก็จะเย็บติดกันเลยนะคะ ประกอบเข้าด้วยกันเลยนะคะ ก็คือเราจะวางผ้า อันนี้คือตัวเสื้อนะคะ อันนี้คือตัวเสื้อค่ะ อันนี้ก็คือแขนเสื้อเราก็จะวางตรง นี้เย็บเข้าด้วยกันเลยค่ะ ป้าเจนจะเย็บเป็นตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ เพราะว่าไม่มีจักรโค้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีจักรโค้งก็สามารถโค้งแล้วก็เย็บตะเข็บธรรมดาได้เลยนะคะ พอเราเย็บฝั่งนี้เสร็จกับชิ้นงานอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกฝั่งเราก็จะมาเย็บติดกับตัวชิ้นงานของเสื้ออีกข้างหนึ่งค่ะ นี่นะคะ แขนเสื้อ ค่ะ จากเย็บฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะ ค่ะตะเข็บตรงวงแขนเราเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้คือด้านนอกนะคะ อันนี้ก็คือด้านในที่เราเย็บเป็นตะเข็บเข้าถ้ำกันริมลุ่ยไว้อย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ตะเข็บก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวแขนเสื้อค่ะ นี่ก็คือแขนเสื้อตะเข็บของเราเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือโค้งคอเสื้อนะคะ นี่คือโค้งคอเสื้อของเรา นี่ค่ะ จะโค้งกว้างเพราะว่าเราจะใส่ยางยืดนะคะ ตรงโค้งคอเสื้อเนี่ย อันนี้ก็คือแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บเข้าข้างเลยค่ะ เราจะเย็บเข้าข้างก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาทำคอเสื้อนะคะ เย็บเข้าข้างทั้งสองข้างเลยค่ะ เราเข้าข้างเสื้อเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บคอเสื้อค่ะ คอเสื้อนี้จะกว้างนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ยางยืดรูดไว้นะคะ ก็จะใส่ยางยืดย่นเข้ามานะคะ คอจะกว้างมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเย็บคอเสื้อกุ้นเย็บคอเสื้อเราจะเย็บริมนะคะ เราจะเดินเส้นริม กันไม่ให้คอเสื้อเรายืดไปมากกว่านี้นะคะ ค่ะ เราก็จะเย็บธรรมดาเลยค่ะ เราจะเย็บธรรมดาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าต้องเย็บกันยืดมากไปกว่านี้นะคะ เวลาเรากุ้นจะได้ไม่ยืดย้วยค่ะ อันนี้ก็คือเทปกุ้นที่เราตัดไว้นะคะ เทปกุ้นนี้ ตัดไว้ยาวๆเลยนะคะ ประมาณเมตรครึ่งได้เลยค่ะ ถ้าเรากุ้น เหลือเราก็ค่อยตัดออกนะคะ เพราะว่ารอบคอนี้ก็ประมาณ1เมตร30เซนค่ะ เราก็ตัดเทปกุ้นเผื่อยาวไว้ อันนี้คือเทปกุ้นของเรานะคะ เราจะวางเย็บ ด้านถูกชนกันนะคะ นี่ค่ะ เราจะเย็บกุ้นโดยรอบนะคะ แล้วเราก็จะพลิกเทปกลับเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราจะวางเย็บตกจุดกึ่งกลางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าเสื้อนี้หน้าหลังจะเท่ากันค่ะ นี่ค่ะ วางเย็บเลยนะคะ ให้รอบค่ะ เราคุ้นเสร็จแล้วเราก็จะคลิปรอบเลยนะคะ ค่ะ ลักษณะงานเย็บโค้งที่เป็นลักษณะโค้งอย่างนี้เราจะคลิปทุกครั้งนะคะ พอเราคลิปเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเย็บตะเข็บกันปิ้นค่ะ นี่นะคะ ลักษณะงานเราจะอย่างนี้ เราก็จะล้มมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะเย็บทับตะเข็บนี้เลยค่ะ จะเย็บชิดนี้เลยนะคะ ตะเข็บกันปิ้นของเราก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะพับเย็บเข้ามาโดยรอบเลยนะคะ เราจะพับ ตามริมนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราเย็บแล้วเราก็จะเว้นช่องไว้ นิดนึงนะคะ ประมาณ 4-5 เซนค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะสอดยางยืดของเราเข้าไปนะคะ คล้ายๆกับเราเย็บกางเกงเอวยางยืดนั่นแหละค่ะแล้วก็ ดึงให้ตึงนะคะ ตรงเนี้ย หรือเพื่อนๆจะเอาไปรีดก่อนเย็บก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บโดยรอบค่ะ เราจะนำไปรีดก่อนนะคะ รีดแล้วก็จะกัดเข็มหมุดไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเย็บเฉลี่ยให้ไล่นะคะ เพราะว่าถ้าไม่รีดก่อนนี้จะเย็บยากค่ะ ป้าเจนลองเย็บดูแล้ว ก็คือจะเฉลี่ยไม่สวยงามค่ะ ก็คือเราก็ต้องไปรีดให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะเย็บโดยรอบนะคะ เว้นช่องไว้เล็กน้อยไว้ใส่ยางยืดนะคะ ถ้าหากว่าใส่ยางยืดเส้นเล็กกว่านี้ก็สามารถที่จะตัดเทปกุ้นให้เล็กลงกว่านี้ได้นะคะ อันนี้ป้าเจนใช้ยางยืดขนาด ใหญ่ก็เลยทำเทปกุ้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะคอเสื้อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะเฉลี่ยยางให้เท่าๆกันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวป้าเจนจะไปใส่ในหุ่นให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจป้าเจนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ